เนี่ยสวมใส่แว่นตา YOUNG Collection จาก ic!berlin แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมาก ปริญค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ อ่ะ
ครับผมอยู่ตรงไหนดีตรงนี้
ตรงกลางได้เลยนะคะ
ครับ
เจ้านายไปไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิ
<laughs> เชิญด้วยกันครับพี่
ญคุณประพันธ์มาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ มาอยู่ด้วยกันกับ
ครับ
brand ambassador ของเราคุณหมากคะทักทายหน่อย
ครับ
โอ้โหวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันแน่นเนืองมากๆ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยสวัสดีคนที่ ดูทางไลฟ์อยู่นะครับผมหมากปริญนะครับ brand ambassador ของ ic!berlin ครับแล้ววันนี้ได้มา ดีใจมากนะครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ที่ชื่อว่า Young Collection นะครับผม
รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกเลย
ครับ
KT Optic สาขาเมกาบางนาแห่งนี้นะคะ ได้ลองสวมใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมว่าผมเชื่อนะว่า ใครที่เป็นสาวกหรือเป็นแฟนๆ ic!berlin อยู่แล้วเนี่ยจะทราบได้เลยว่าเอกลักษณ์เขาคือเขาทนทานและมีน้ำหนักเบามาก
ค่ะ
แล้วยิ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่ออกมาใหม่แล้วเหมาะสำหรับคนที่อยากใส่แล้วดูลุคเด็กถูกไหมฮะใส่แล้วยังดูสาวยังหนุ่มยังสาวดีกว่านะครับผมก็ตัวเนี้ยแล้วก็มีน้ำหนักเบาอย่างที่บอกครับผมแล้วก็ขนาดกระทัดรัดเล็กกระชับมากครับ
ค่ะ
ฮะ
คือ สิ่งแรกเลยเหมือน first impression ที่เจอกับแว่นตาเขาคือดีไซน์เท่มาก
ครับ ดีไซน์เท่มากก็อย่างที่เห็นที่ผมยืน
ค่ะ
shelf แรกนี่เลยครับก็เห็นถึงความ
ไปจับมาหมดแล้วทุกคอลเลกชัน
ใช่เห็นถึงความบางเบามาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องห่วงใส่แล้วใส่สบายใส่ได้ตลอดทั้งวันแน่นอน
แล้วโดยปกติแล้วค่ะคุณหมากชอบใส่แว่นตาทรงแบบไหนแบบสปอร์ตไหมหรือว่าเป็นแนวไหนคะ
ผมชอบใส่ทุกรุ่นเพราะว่ามันแล้วแต่อารมณ์อ่ะบางวันเราก็แบบ
ค่ะ
อยากเป็นหนอนหนังสืออยากนั่งอ่านหนังสือก็จะแบบเนียบๆหน่อยบางวันก็อยากจะออกไปข้างนอกขับรถเท่ๆเราก็เลือกแบบดีไซน์ที่มันมีดีไซน์ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วความรู้สึกแบบเวลาเราใส่แว่นตาที่ทรงมันเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์แล้วแบบมันทำให้เราดูเท่ขึ้นด้วยเนาะ
นะ ถูก ถูกต้องมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะควรจะมีแว่นกันแดดหรือแว่นสายตาที่เป็นเขาเรียกว่าคู่ใจของตัวเองใส่แล้วรู้สึกแบบมั่นใจออกไปไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างแว่นที่เราใส่วันนี้รู้สึกว่าแบบมัน
อืม
match ได้กับทุกชุดเลย
ใช่ครับ
เสื้อยืดแบบนี้ก็ได้
ก็ได้ตอนแรกก็ลองก็นึกว่าจะไม่ได้
ค่ะ
ก็ได้เฉยเลยครับแล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าบางวันอาจจะต้องใส่สูท casual อะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะ
โอ้โห
อืม
ก็คือเรียกว่าพอไปลองสวมมาชอบแบบทุกแบบเลย
ถูกต้องครับ
แล้วสีไหนที่แบบน่าจะถูกใจเราที่สุดถ้าต้องเลือกแบบสักสามสีก็แล้วกัน เพราะว่าให้เลือกสีเดียวมันยากไปนิดนึง
เขา เขามีเยอะมากเลย <laughs> เขามีหลายสีมากก็อย่างที่บอกก็คือรุ่นนี้เป็น
ใช่
Young Collection ก็คือเขาจะเน้นที่แบบสีสันสดใส
สดใสขึ้น
แล้วก็ขนาดเล็กอะไรเงี้ยครับผมก็เพราะฉะนั้นได้ทุกสีมีทั้งสีกระสีเนี่ยอ๋อเนี่ยสีฟ้าอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้เห็นไหม สีสดใสมากเลย
นะ ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมก็มาเยี่ยมชมได้ที่นี่เนาะเพราะว่ามีหลายรุ่นมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วคือช่วงนี้นะคะ ถ้ามาเลือกซื้อแว่นตาทุกคอลเลกชันเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะ YOUNG Collection อย่างเดียวนะคะ จะได้รับเป็นเสื้อยืดพร้อมลายเซ็น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะส่งตามไปให้ด้วย
อ่าใช่
แต่ว่าจำกัดแค่50 ตัว
ครับนั่งเซ็นอยู่ที่บ้าน <laughs> พยายามบังคับมือ
เจ็บมืออยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรแฟนคลับให้อภัยไหมคะ
ครับ
ให้อภัย นี่มีมารอลองแว่นตากันเยอะเลย
ขอบคุณครับ
บอกว่าเข้าไปลอง้แว่นตาได้ตอนไหนคะเนี่ย
โอ ใครที่มีแว่นอยู่แล้วก็ลองมาหาอันใหม่ได้นะฮะ
ค่ะ
นะ
เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแว่นตาแค่อันเดียว
ถูกต้อง
เราสามารถมีแว่นตากี่อันก็ได้
ครับ
ถูกไหมคะที่บ้านมีกี่อันแล้วคะตอนนี้
ผมได้จากไอซิลินไปเยอะมากใช่ใช้ไม่ซ้ำเลยครับ
ทุกวัน
ครับ
ก็คือเปลี่ยนได้ตามอารมณ์เลย
ใช่ครับ
จะอ่านหนังสือจะอยู่บ้านแต่งตัวชิลๆนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศพกไปด้วยไหมคะเนี่ย
ไปแน่นอนครับก็ถ้าใครที่ดูแลนด์มาร์กอยู่ก็ผมก็ใช้ไอซิลินนะครับผม
อ๋อ ค่ะอันนี
เห็นไหม้ ทำโฆษณากันไปอีก
สุดยอด สุดยอดบอกความรู้สึกนิดนึงดีกว่าว่า
ครับ
พอลองได้ใส่จริงแล้ว นอกเหนือจากการเป็น brand ambassador เนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่ามั่นใจตอนแรก
ค่ะ
ที่ใส่ก็คือมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเบาสบายนี่แหละคือเขาเรียกว่าคุณลักษณะพิเศษคุณลักษณะพิเศษที่มันแบบใส่แล้ว
ค่ะ
เหมือนไม่ได้ใส่เลยอะครับ
ค่ะ ใส่แล้วเหมือนไม่รู้สึกไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าน้ำหนักเขาเบามาก
จริงแล้วมันใส่สบายมากไม่บีบหัวใส่
ค่ะ
ได้ทั้งวันอันนี้ลองมาแล้วจริงๆ
โอเค เชิญชวนเลยนะคะสำหรับคนที่วันนี้นะคะกำลังมองหาแว่นตาใหม่
ใช่
ให้เหมาะกับกรอบใบหน้าของเรานะคะ ปกติหล่อ 100% plus ขึ้นไปเป็นหล่อ 200% แบบนี้ อยากให้คุณหมากเชิญชวนนิดนึงค่ะ ทั้งแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าของทาง KT Optic ทุกท่านเลยค่ะ
ได้ครับก็อยากจะบอกว่าเนี่ยครับคอลเลกชันใหม่ Young Collection ที่นี่เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาชมหรือว่าใครที่ชื่นชอบไอซีเบอร์ลินอยู่แล้วเรียนเชิญได้ที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เขามีหลายรุ่นแล้วก็หลายแบบให้เลือก
เป็น full collection เลย
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ ก็เข้ามาลองแว่นตาได้นะคะ จะมีบริการดีๆนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำนะคะ กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะ ที่ร้านของทาง KT Optic ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะ ที่รออยู่จะเข้ามา ร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่บอกว่าฟังคุณหมาก ปริญแล้ว รู้สึกว่าโอ้โหต้องมีนะคะ Young Collection สักหนึ่งอันนะคะ วันนี้ก็สามารถแวะเข้ามาเลือกกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เราจะมาทราบถึงความแตกต่างนะคะของแว่นตาจากทาง ic!berlin หรือมาทราบโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากทาง KT Optic กันหน่อยนะคะ ว่าวันนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ มาเชิญชวนคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เมกาบางนาแห่งนี้กันบ้างนะคะ
พี่หมากค่ะพี่หมากไป มาขอกล้องนี้จ้า มากล้องนี้จ้ากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ ขอบคุณค่ะ พี่หมากพี่หมากได้
พี่หมากมึนไปแล้ว ออนออนออนฝากให้เกมหน่อยดิ ฝากหนูที่หัวไม้ฉันได้ดิพี่เกมอยู่พี่เกมอ่ะ